สมัยพุทธเจ้าเฮาได้ว่ากล่าวมาในครั้งนั้นมีเท่ามัคคมนพเจ้ามีเมียอยู่ทั้งสี่คนฟังเอ่ย คือนางสุสดาสุธรรมาสุจิตตาสุนันทาเมียสี่คนนี้ละเจ้าเน่ารวมว่าห่วม ขานนา อยู่ต่อมาเท่ามัคคมนพนั้นเพิ่นก็เลยได้สร้างศาลาท่านขึ้นหลังหนึ่ง ส่วนนางสุจิตตาสุธรรมาสุนันทาเพิ่นก็ไปเที่ยวต่างเนาร่วมว่าห่วมกัน ส่วนนางสุสดานั้นว่าไปเฮ็ดแนวใด อยู่แต่เฮือนแต่งแต่โตท่าแปงบ่แสวงหาต่างทำบุญเจ้านำหมู่ คนฟังเอ่ยอยู่ต่อมาส่วนศาลาก็เลยเสร็จเดียบลอยถวายให้ว่าแก่สงฆ์ท้าวมัคคมานพนางสุจิตตาสุธรรมาสุนันทาเพิ่นกระปงจิตตั้งถวายท่านดำหยาดขั้นตายจัดชาตินั้นเลยได้ขึ้นสู่สวรรค์ ไปเสวยอยู่ชั้นเมืองใหญ่ดาวดึงไปเสวยของทิพย์อยู่ถึงสวรรค์ฟ้าส่วนนางสุสดานั้นขั้นตายจากชาตินั้นไปเป็นนกกระย่างขาวนอนน้ำดินกินน้ำยาหากินป่าไตเด็ด บุญกุศลบ่สั่งไว้บุญกุศลบ่สั่งไว้เลยบ่ได้ไปห่วมผัว ผู้ฟังเอ้ยโอ้ยน้ำโอ้ยน้อย ล่ะ นี่แหละเพิ่นจังได้ว่าการสร้างน้ำทำบุญ ผู้ใดเหตุผู้ใดได้เออคันผู้ผัวมาเหตุมาสร้างกับเป็นผัวเป็นผู้ใด เออคันแม่นลูกผู้เต่ามาเหตุมาสร้างกับเป็นผู้ลูกผู้เต่าเป็นผู้ใด บุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกดอกพี่น้องมันบ่แหกออกได้คือไม่ว่าผากลางเปรียบคือเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่มบ่ฮ้อนไก่อิ่มท้องเขาคุณผู้บ่ กิน ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ชาวบ้านโคกสว่างของเฮาเด้อเออ มา ฟังร้องฟังลำอยู่นี่ คุณพ่อคุณแม่ได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลมื้อนี้ขอให้มีแต่ความสุขอันตรายภัยถูกอย่าได้มีมาไกลมาฟังร้องฟังลำจังสี่ก็ให้มีแต่ความสุขเด้อ เออความจนกับความทุกข์ให้ห่างหนีอย่ามาไกล เออบัดนั้นจังคอยเว้าให้เพิ่นฟังหลายอันหลายแนวเอายกนี้เอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเออยกที่สองนี่เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงลำพุละสิบห้านาทีซะก่อนขันยกที่สามยกที่สี่มาลำพุละชั่วโมงมันจึงคอยหอดเวลาละเออ ลงง่ายฮอดเวลาเศร้าง่ายแต่ว่าก่อนข่อยสิลงข่อยสิขอถามเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อพี่เพื่อน้องข่อยสิเป็นตัวแทน ฝ่ายบ้านโคกสว่างซะก่อนเหลียวเห็นหน้า หมอลำจุลี่อยู่ทางหลังถึงเสียงไฟโอ้ยใหญ่ยาวขาวอาดลาดเป็นตะฟาดใส่เราเอ่อเดียนหงายดีแต่นอผู้บางคนกะสิวาเด้ไฟทั้งผุนนางกอดเขาอยู่ผู้เบาเจ้า อ่อนซ่อนหลายผู้นาว่าจะไปนั่งคู่กันอยู่บ่นะ ใช่หลังคือผู้หนึ่งเฮ้ เออผู้หนึ่งไปอยู่ทางไหนซ้ำผู้บานนี่ <laughs> ผู้เหย้าไปผู้ทางไหนยังแต่ผู้น้อยๆสั้นๆอยู่น้ำกันนั่นโอ้ยุแก่พี่เนาะ <laughs> เอา ปานี้ปาจะถามเพื่อเพิ่นเออว่าเจ้านั่นอยู่บ้านใดเมืองใดอำเภอใดจังหวัดใดเออเหลียวเห็นหน้าเห็นตาหมอลำจุลัดนี่มาผู้ดีเอานี่ ข้าเจ้าเหลียวขึ้นมา ฝ่ายผู้เบาตำตำกะว่าเออมาผู้ดีเอานี่ฝ่ายผู้เบาเงาเงาทั้งพุ่นกะว่าจุลี่นี่มาผู้ดีเอานี่เฮ็ดจังใดสีใดนั่นเฮ็ดจังใดสีใดนี่สิไปว่าเอาว่าจังใด <laughs> บัดนี้ปัจจุบันนี้อยู่ไส บ้านอยู่อูนอนอยู่จังใดอยู่บ้านใดเมืองใดอำเภอใดจังหวัดใดมีลูกเราไปมีผัวเราไปจักสตัวพ่อตัวแม่ตัวพี่ตัวน้องมื้อนี้มาล่ำในวัดในว่าเออกันตัวกันขี้กากสิกินดากจะเด้ มันกินแต่ดากกับใครดีเนาะผู้บ่าวเนาะขี้กากเนาะเออขอญาตมันล่ำไปหาดากเพราะว่าดากกับดากมันอยู่ใกล้กันนั่นนะ เอากันเข้ามาดูนะพี่น้องเด้อเอาบอกไว้ซ้ำนี่สักกันมาต่อไปเบาหลายใหญ่ห่างมันบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะเอาเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงสักกันนะลุง เพิ่นว่าเบาหลาย มันไล่มากปากไหลเพิ่นว่าลำไล่น้ำท่วมทงจิหมาไหลนิสัยหงบ่คือนิสัยแห้งเว้าบ่แกงเพิ่นว่าข้า มื้อนี้คันข้าแล้วเจ้าอย่าดันเด้อล่ะเด้อ ซุ่มเจ้ามันบ่แม่นซุ่มดันดอก ซุ่มหมอไข่กับหมอแค้น กับแฟนเจ้าบทเป็นจังเป็นผู้ดันน่ะนะ ห้ามหมอไข่ดันไปเจ้าอดบ่ได้เจ้าก็เด้งนะล่ะเด้อ อย่าคิดลึกนะพี่น้องเด้อเด้งก่อนลำใส่กันให้มันเข้ากันซื่อๆดอก มื้อนี้เก่งกะเก่งให้มีเช่า เตือนกันไว้สักก่อนเมากับเมาให้มีวาดศาสตร์กะศาสตร์ให้มีภูมิอย่าสลับตาลำบ่แม่นหมีกินเพิง ลำมาเก่าขึ้นสิบขึ้นกะสร้างพยายามตีตาใส่เพิ่นโลด <laughs> ยิ้มบ่ออกกะยิ่งแขวใส่เพิ่นโลดพอเดียวเห็นแขวเพิ่นกะว่ายิ้มคือเก่านั่นล่ะเอาลง ไปจังไหนฝ่ายทั้งคุณอยากเป็นหมอลำคือผู้ขาบ่ ฝ่ายทั้งพี่กับผู้งาม ฝ่ายทั้งคุณกับผู้งาม ผู้ขานี่ สิ แบ่งหรือว่า แยกร่างออกอยู่ด้วยนะ สิฟ้อนเกี่ยวผู้นี้แล้วก็สิไปเกี่ยวผู้นั้นอีกสนอก <laughs> เอาเรื่องครับจังนั้นดูละผู้ลำลำดีลำมีหลายวาดกันเดิมพอลำสัตว์ตุงตูนลำโยนเฮ็ดเป็นลำวาดสาวเด้อละแม่นเข็ดฝ่ายละหาไรเงี้ยเงียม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 เอานั้นดูละกันนี้ว่าข้าเรื่องหน่อยเรื่องก่อนลำนั่นหนาบาดตามลมก่อนวาดอึ้งสับหนองลำวาดก่อนพ้นสับโดยเร็วเสียงเดียวมีลำเลี้ยวลำซามีลำไปลำมาพอมียานมียอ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 นอาจารย์สอดแต่ละแม่นแตกไงลำไทยสูนไล่เอานี่ก็นึกว่าไอ้ลำแข้งแฝงลีดอาจารย์สิทธิ์บำพองบ่กลัวเก่งย่านจังละว่าหันมาสู่สิทธิ์คนผู้บ่มีย่านคนกะอาจารย์สอนแต่งให้บ่มีงอต่อไผ่โยนั่นนามนั่นเลวจังละว่าลำลำนี่มีอยู่หลายตอนคมบาสอดมาขอบยังลำขันสู่นึกวางผู้สอนให้ลำไปทุกซองพอดึกครับรับรองถูกด้านกันเรื่องเรื่องก่อนสำรับผมว่ามีทางเดือดร้อนทุกคนแนวไหลมากนั่นเดิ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 นดาลึงเอ้ยลำไว้ลำแหลงแหลงลงของตุ้มมีหลายซุ้มมีหลายสาวลำเย้าลำลองลำนั่นนะ ดื้อนางลำคงลงของทุ่มละตะของแม่น้ำมีแท่บอลเนี่ยเงาดื้อครับกันจนหอดแกอยากเห็นบอลมันตั้งแต่เดี๋ยวนี้ขอท่านเป็นละตะฟังพองพระบาท่านหอดเดินกับท่านเกี่ยงเสียงละบาท่านลงโตงนาตานันนานันนาตรงดื้อครับจังลาละพ่อนี่แวงขับเทียงตรงอีกจักน้อยขอท่านนั้นนาที่คงลำมองเสียงใสเอาลายสมกับใจคงฟังวันนี้มักลำดีลำหายหลายอย่างทันยางแบบกองลังหัวขึ้นผู้นี่ก็ได้ไว้สาความเป็ดบักแบบเต้นเป็นทุกวิธีการมักแบบเต้นเป็นทุกวิธีการหลายสถานแนวฟังว่าว่าจนคนงอเคยลำขับลำสอรอและแก่เหลี่ยมมีหลายวัดหลายเสียงหลายสำเนียงกาบร้องลำแม่ว่าบ่ปินสีหน้าซุ้มตุ่มไอไว้หน้าเท่านั้นนะ
เอานั่งนะ